สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านเป่าหวยฟรีสไตล์ฮักกสิน Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูแนวทางหวยฮานอยนะครับ บวกกับหวยไทยนะครับ แนวทางหวยฮานอยก็วันที่แปด เดือนหนึ่งหกสี่นะครับ กับบวกกับหวยไทยนะครับ มารับชมรับฟังกันเลยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพดีนะครับโควิด สิบเก้า มาแล้วนะครับ รอบนี้ระลอกนี้ ดูแลสุขภาพดีเด้อ ด้วยความหวังดีจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณและจักรยานมาการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ฮานอยบวกไทยนะครับ ไทยไม่รู้จะว่าออกวันที่สิบห้าหรือวันที่สิบหกนะครับ จะมานะ แต่ฮานอยออกมาเนี่ยในทางฮานอยก่อนนะครับ สามนอยนะครับ พิเศษ ปกตินะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม เอาฮานอยไปก่อนนะครับ งวดประจำวันที่แปดนะครับ ทับหนึ่ง หกสี่นะครับ ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ ไปไหนมาไหน ก็ดูแลสภาพโควิด สิบเก้า มาแล้วนะครับ อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากาก ล้างเจลล้างมือด้วยนะครับ ด้วยความเคารพครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด่นเจ็ด กับสองนะครับ อย่าลืมนะครับ กลับด้วยนะครับ อย่าลืมตัวนี้นะครับ เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดก็ประกอบด้วยเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปด ดูแลสุขภาพดีเด้อครับ พี่น้องคนไทย ไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยเราหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ มานะครับ อันนี้แนวทางหวยไทยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หวยไทยที่จะมา วันที่สิบหกมันรู้มันจะออกสิบหกหรือสิบห้านะครับผมเป็นสิบหกไว้ก่อนนะครับ ออกวันไหน ไม่สำคัญหรอกครับ ที่สำคัญขอทุกท่านถูกก็แล้วกัน เดือนหนึ่ง ปีหกสี่นะครับ เด่นสองตัวบน ล่างนะครับบนล่างนะครับ ทุกอย่างนะครับอย่าลืมนะครับกลับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สองตัวบนล่างครับกลับด้วยนะครับเจ็ดสี่ สามสามไม่ต้องกลับนะครับสามสาม ห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ อันนี้เด่นสามตัวนะครับ สามตัวบนเด้อ ก็ประกอบนะครับ ศูนย์ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ด สามสาม ก่อนจากลาไปขอทบทวนอีกหน่อยนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับกระบอกหวยไทยนะครับ ฮานอยสามนอยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับวิ่งรูดเจาะกลับด้วยนะครับ ประจำวันที่แปดวันที่แปดเดือนหนึ่งหกสี่นะครับ เด่นเจ็ดกับสองอย่าลืมเจ็ดสองด้วยนะครับเผื่อมันมา เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปดนะครับ แนวทางหวยไทยเรานะครับงวดวันที่สิบหกเดือนหนึ่งหกสี่นะครับ เด่นสองตัวบนล่างนะครับสองตัวบนล่างอย่าลืมกลับด้วยครับ เจ็ดสี่ สามสาม ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ สามสามไม่ต้องกลับนะครับ เด่นสามตัวบนนะครับสามตัวบน ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสามสามนะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวังในสมหวังนะครับขอมี ถูกมาผมก็ไม่ต้องเรียกร้องอะไรจากทุกท่านนะครับที่สำคัญขอทุกท่านดูแลสุขภาพดีนะครับทุกความเคารพรัก โควิด สิบเก้า มานะครับอย่าลืมอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากาก ล้างเจลล้างมือให้สะอาดนะครับ โควิดอ่ามันไม่มีขานะครับเราอย่าเดินไปหามันนะครับ และอย่าให้มันเดินมาหาเรานะครับเราป้องกันไว้ดีกว่านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมความรักพ่อแม่ใหญ่เสมอครับค่า อี พี นี้ถ้าชอบปรากฏไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ผมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับเด้อ ขอให้ท่านถูกหวยนะครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับผมรักพวกท่านนะครับที่เซลลาอามิค่ามารับชมรับฟัง ช่องเล็กๆผมถูกมาผมก็โคตรดีใจกับพวกท่านครับบาทเดียวผมไม่เอานะครับบ๊ายบายครับ